ก่อนเจอแฟนคลับน้องกันก็เหมือนกันอีกอ่าแต่น้องณเดชน์นี่โดนด่าหนักนิดนึง
เออ เออ
เพราะ แจ็คน่ะชอบโตโน่กันใช่ไหมล่ะก็เลยขึ้นแต่
อ๋อ
เอส เอ็ม เอส
ลำเอียงใช่ปะล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็โดนว่าไป
โดนด่าอีกโอ้ ยเดี๋ยวจะแก้ไขนะคะเพราะว่า
อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วแจ็คกะลีนก็เป็นแค่นักข่าวไม่ใช่เป็นคีย์บอร์ดนะคะก็กดไม่ติด บางครั้งก็มัน เอส เอ็ม เอส ไม่ขึ้นอย่างนี้
เออ
หนูก็ไม่รู้จะเอาใจใครแล้วค่ะ
เออ
ขี้เยี่ยวก็ลงที่หนูหมดเลยจริงๆหนูคงเป็นแบบ
เออ
พี่ติ๋มสบายกว่าหนูอะอืมนะคะ
เออ
ตอนนี้ไปเที่ยวอยู่
เออนะคะหนูรับทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะด่าอะไรก็ก็แต่ก็ขอบคุณมากนะคะที่ยังติดตามชม
ค่ะ
นะแต่ก็ติดตามนะคะเดี๋ยวจะปรับปรุงแล้วกัน
รายการของเราอยู่นะคะให้กำลังใจด้วยนะคะใช่
เนาะ
จะท้อแท้พักร้อนดีไหมเหนื่อยอ่ะจริง
จ้า
พี่ควรจะพัก
ๆอยากจะพักมากแล้วได้พักไหมก็
ไม่
ไม่
ไม่เป็นคนงานน้อยไม่ค่อยมี
เออ
เออ
งานงานงอกเต็มไปหมดเลย
แต่ให้หยุดก็ไม่หยุดนะอ่ะจริง
แต่ถ้ามันมีข่าวที่คนอยากทำก็ไปอ๋อแต่แบบจะบีบเค้นมากเหนื่อยเหนื่อยจริงนะคะคุณผู้ชม
อ่า
ๆค่ะ
เป็นกำลังใจด้วยค่ะว่าแล้วบ่นเสร็จปุ๊บไปดู
ค่ะ
Nadech ดีกว่านะคะจากแรงปรารถนานะคะเมื่อวาน
จ้า
หอมยังอ่ะ
ก็ เขาบอกว่าอ้วนกว่าเดิมอีกนะคะพี่แจ๊คอ้วนกว่าวันที่ชุกุบุสุอีก
อืม
อ้าย
เออนะคะ
ทำไมอ่ะกินดีอยู่ดี
ทำไมคล้ำขึ้นล่ะ
ตากแดดเพราะว่าธรณีนี่นี่ใครคลองก็น่าจะเป็นโปรแกรมหน้าเนี่ยแหละค่ะนะคะก็เรื่องแรงปรารถนาเนี่ยเปิดภาพ
ค่ะ
Nadech กับคิมเบอร์ลี่คู่กันหน่อยค่ะสัมภาษณ์
อ่าฮะ
ค่ะ
รวมนะคะก็เป็นเรื่องราวของคือมิ้นเนี่ยเขาเป็นแฟนกับ Nadech อยู่แล้ว
อ่
อื
นะคะแต่ปรากฏว่าคิม
า
ม
เบอร์ลี่เนี่ยเล่นเป็นนางเอกแซ่บๆคือร้ายก็เหมือนแบบ
อ๋
ร้าย
มีเหตุผลที่
นางเอกร้ายอ่ะ
อ
ใช่ก็ต้องมีเหตุผลที่ต้องมาแย่งชิง Nadech ไปแล้วมิ้นก็คือจากคนที่เรียบร้อย
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็เลยร้าย
ก็ก็ต้องร้ายนะคะทวีความร้ายขึ้นมาซึ่ง
ก็เลยต้องอ๋ออ๋ออ๋อเหมือนเรื่องเนี้ย
อืม
แต่เขาบอกว่าร้ายไม่เหมือนพี่แพรนะ
เออ
อ่า
อ๋อนะคะในเรื่องเขาชื่ออะไรนะระพีพันธ์ระวีพันธ์
รออืม
ระวีพันธ์
ระวีพันธ์
ระวีพันธ์มินมินมินณัฐวราเปิดผ้านางมาก็ได้จริงๆอยากสัมภาษณ์คู่กันแต่ว่าคิวมันมันไม่ชนกันเพราะว่าเมื่อวานนี้เขาถ่ายที่โรงแรมสยามคิมเปนสกี้เป็น
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ฉากเอ่อคือมีทุกคนยกเว้น Nadech กับคิมเบอรี่เป็นฉากในช่วงแรกๆนะคะแล้วก็มีอเล็กซ์เรนเดลด้วยแต่
อ๋อ
อ๋อฮะ
อเล็กซ์ติดถ่ายไงเพราะว่าตอนแรกว่าจะรออยู่ก็ถ้ารออเล็กซ์ก็คงไม่เจอน้องกันน่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็สยามคิมเปนสกี้ก็รีบมาที่เดอะมอลล์บางกะปิคิดดูสิคะเออเพื่อคุณผู้ชมเลยนะคะเนี่ยถ้าไม่ดูไม่รู้จะไงแล้วนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
อ่ะก็นั่นแหละคิมเบอร์รี่ก็เลยเหมือนเป็นนางเอกร้ายๆมินก็เลยแบบ
อืม
ต้องร้ายเพราะว่าจะเอาของของของเรากลับมาคืน
ของคืน
อ๋อ
นะคะ ค่ะมันเป็นเรื่องกับขับ
โอ้ยเป็น
เป็นมี
เคี่ยว
ใครก็ร้าย
แต่ว่าร้ายกับร้ายมาเจอกันใช่ไหมพี่แจ๊คอืม
ใช่เออนะคะคิมเบอร์รี่นางป่วย
เป็นใครใครก็ร้ายจ้ะโดนแย่งอเดตอ่ะเออ
ใช่ เออนะคะเรื่อง
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ชะนีจะต้องร้ายใช่ไหมพี่
เออต้องแบบคือไม่เรียบร้อยอ่ะ
เออ
หนิมๆไม่ไหวอ่ะ
คือไม่ใช่ร้ายแบบว่าร้ายแบบไร้สติอ่ะแบบต้องร้ายนางเอก
ค่ะ
อืม
สมัยนี้แบบเรียบร้อยภาพไว้ไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่ได้นะ
ใช่นะคะคิมเบอร์รี่ก็ถามเรื่องพี่เจษนี่แหละค่ะเพราะได้ข่าวว่าพี่จ๋ายศศินีจะแต่งแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะคะถ้าจำไม่ผิดวันที่หนึ่งตุลาหรือหนึ่งกันยาเนี่ยแหละค่ะก็เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคิมเบอร์รี่ก็มีส่วนร่วมด้วยหรือเปล่านู่นนั่นนี่นะคะ
อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีนณัฐวราก็เรื่องหมากนี่แหละ
จ้า
แม่เต้ยปลื้มแม่หมากปลื้มเต้ยมากกว่ากันแล้วพี่ก็ถามตรงๆว่าตกลงนี่
อ่าฮะ
มันตีกันหรือรักกันวะเนี่ยงง
เออ
เออ
งงไหม
แล้วงง
งง
งง
เขาชอบประชดกันอะ
ก็เลยงงอ่ะมินอ่ะแต่นาง
แต่
เออ
สวยนะเออ
สวย
สวย
นะคะนางร้ายนะคะ
นางเหวี่ยงนะคะ
เออ
เออ
หมากปรินก็หมากปรินเถอะ
ปลื้ม
จ้า
เออ
หมากปริญก็ช่วงนี้อินสตาแกรมนางก็จะแบบเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะใส่หมวกใส่เต็มไปหมดนะคะมาบอกเขาแตก
เออ
ค่ะ
ก็หลายคนบอกว่าถ้าเจอพี่หมากในงานที่เห็นพี่ป้ายสัมภาษณ์เหมือนเดิมสัมภาษณ์มาแน่นอนมันพี่หมากมาหรือเปล่า
ค่ะ
อ่าฮะ
อ่า
เดี๋ยวจะเตรียมตัวเตรียมนมไปต้อนรับเลยนะคะแต่ว่าเซตนี้เราไปดูเลยนะคะคู่คู่กันก่อนคิมเบอรี่กับหมาก
เออ จ้า ค่ะ
อ่าไม่ใช่
ต่อ ใช่คิมเบอร์ลี่กับณ
คิมเบอรี่
ไม่ไม่
เดชน์แล้วก็
ณเดชน์
งงเพราะว่าคิมเบอรี่บอกว่าเนี่ยหนูต้องรีบไปถ่ายละครต่อ
ณเดชน์เดียว กับหมาก
ปัญญาชนก้นครัวกับหมาก
อ๋อ
อ่า
เออ
ก็เลยแบบงง
ก็เลยบอกมิ้นว่ามิ้นฝากความคิดถึงหมากฝากคิมเบอรี่ไปก็ได้นะ
เออ
เออ
มึนไงมันก็วนกันอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ไปดู
อืม
Nadech เดี่ยวด้วยนะคะทั้งเรื่องละครเรื่องนู่นนั่นนี่แล้วก็ไปดูมิ้น
จ้า ค่ะ
คิมเบอรี่เอ๊ะเยอะไปว่ะอ๋อคิมเบอรี่ก่อนมิ้นเก็บไว้ก่อน
อ่ะ
อ่ะมิ้นเก็บไว้ก่อน
อ่ะอ่ะ
มิ้นเดี่ยวเอ้ยคิมเบอรี่เดี่ยว
ดู ดูคิมเบอร์รี่
อ่ะ
Nadech เดี่ยวแล้วก็
อ่ะ
Nadech บวกคิมเบอรี่
โอเค
คู่กัน
โอเคไปดูเลยค่ะ
อ่ะจ้ะ
ฮะ มิ้นไม่เอาค่ะมิ้นเก็บไว้ก่อนค่ะ
คิมเบอร์รี่ณ
คิมเบอรี่
ค่ะณเดชน์แล้วก็คิมเบอร์ลี่บนณเดชน์
เดชน์แล้วก็คิมเบอร์รี่ณเดชน์นะคะ
โอเค
เหมือนกับพี่ชายเขาแต่เขารู้สึกว่าเขาจะใช้เราเหมือนน้องมากเลยไปทำมานู้นไอ้ทำมานี่อย่างนู้นอย่างนี้ไปหยิบมานู้นให้กระแตหน่อยทำอย่างนี้ให้กระแตหน่อยจนมันเป็นความผูกพันเกิดขึ้นมาแต่ว่าเมื่อโตมาเนี่ยไม่รู้อะไรเป็นปมเหตุทำให้ มีความเอ่อสองคนเนี่ยรู้สึกแบบว่ามีอะไรที่มันเป็นเหตุที่ทำให้ทะเลาะกันตลอดเวลา
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเรื่องนี้ Nadech ก็คือยอมจะจะค่อนข้างแบบว่ายอมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ยอมยอมช่วงแรกก็ยอมด้วยความน่ารักก็ยอม่สักพักหนึ่งเริ่มเริ่มแบบว่าเริ่มแบบว่ามีการปากเสียงกันทะเลาะกันอ่ากลายเป็นยอมด้วยความที่แบบว่าจำทนต้องยอม
ใช ค่ะ อืมอันนี้ก็เริ่มแค้นอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นเขาไม่ยอมก็แบบหาวิธีที่จะแกล้งเขาตลอดเวลาค่ะ
อืม อ่า เออ อ่าแต่ไม่ใช่จำเลยรักนะครับผม
บทจะเชื่อเฉือนกันขนาด
เชื่อเฉือนกันขนาดไหนอันนี้จริงๆแล้วถามว่า อาจจะทะเลาะกันทั้งเรื่องเลยด้วยซ้ำครับผมใช่แต่ว่าคำประเด็นคำถามมันอยู่ตรงที่ว่าทำไมอะไรเป็นเหตุปัจจัยทำให้สองคนนี้ต้องทะเลาะกันอยู่เรื่อยเลย
อืม
นั่นแหละคือคือคือความน่าสนใจของเรื่องนี้อืม
แล้วเป็นไงคะยากง่ายยังไงคะสำหรับเรื่องนี้
อืม
ก็ยากเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราก็ได้ไปเรียน acting เพิ่มด้วยเพราะว่าบทก็ค่อนข้างที่จะยังไม่เคยเล่นแบบนี้มันพลิกเหมือนกัน
ใช่ครับ อืม มันลึกด้วยมันลึกด้วยมัน
อืมลึกด้วย background เยอะมากอืม
ใช่ อืม
บทบาทครั้งนี้มันแตกต่างจากบทบาทที่เคยบอก
จริงๆก็แตกต่างนะฮะผมว่าทั้งแตกต่างทั้งตัวผมแล้วก็ตัวน้องคิมด้วยนะเพราะมันก็มันก็เป็นเป็นความรู้สึกที่ที่เหมือนกันแต่คนละความคิดแตกต่างกันเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
อ่าคนนึงรู้สึกแบบนี้แต่คิดแบบนี้ผมก็รู้สึกแบบนี้คิดแบบนี้
อืม
ซึ่งมันมีอย่างที่น้องคิมบอกว่ามันมันมีอะไรลึกมากมันมีเบื้องหลังที่ค่อนข้างจะหนาเหมือนกันอืมแล้วก็เราต้องเล่นเล่นเล่นมันก็ต้องเล่นแบบว่าเล่นยากเหมือนกันต้องมี
มัน
inner ยากเพราะว่า
เออใช
พี่ดาก็บอกมาอย่างนี้แล้วเราก็คงต้องทำการบ้านกันหนักเหมือนกันถึงได้ต้องไปเรียน
่
acting กัน
ใช่ค่ะ
คือค่อนค่อนข้างดราม่าหนัก
ไม่ถึงกับร้องห่มร้องไห้นะครับไม่ถึงกับแบบว่าตบ
อืม
ตีกันหรือว่าแบบว่ากระฉุกชากลากถูอย่างนี้ไม่ถึงขนาดนั้นครับผม
เออ ค่ะ
ณเดชน์เล่นคู่ Yaya แล้วเปรี้ยงมาตลอดพอมาคู่น้องคิมนี่แอบกดดันบ้างไหม
อืมจะไปจะไปว่าเปรี้ยงไม่ได้หรอกฮะแต่ว่าโอเคถ้าถามว่ามีคนให้คำแนะนำมีคำติชมอะไรก็พอได้ครับผมแล้วก็ผมหวังว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันฮะแต่ก็ไม่ได้หวังไม่ไม่ได้หวังมากอยู่แล้วครับเพราะผมไม่เคยหวังอะไรมากอยู่แล้วก็ขอให้ทุกคนแบบว่าชื่นชอบแล้วก็เราทำงานอย่างเต็มที่ก็พอแล้วฮะแล้วก็เรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนให้โอกาสผมกับน้องคิมด้วยแล้วกันเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของเราทั้งคู่ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัว คิมเองกดดันไหมคะเพราะ Nadech เขาก็คู่กับ Yaya มาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็อืมจริงๆแล้วก็ก็เหมือนเออ
ไม่ต้องกดดันหรอก <laughs> ไม่มีอะไร
ก็ไม่ได้กดดันอะไรขนาดนั้นก็อยากฝากกันละกันค่ะก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กันมากกว่าค่ะเพราะเรา
อืม อืม ใช่
เราก็จะทำกันบ้านกันเยอะๆเราก็จะจะเต็มที่กันนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
อืมในเรื่องจะมีแบบกุ๊กกิ๊กแบบ
อืม
love scene อะไรอย่างเงี้ยเยอะไหมคะ
มีครับมีครับมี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 จริงๆก็เหมือนกับมีมีมีอยู่ครับมีเยอะเหมือนกันแต่ว่ามันก็นะกุ๊กกิ๊กแบบ โกรธกันอะไรเงี้ยต้องไปดูว่ามันมันจะเป็นยังไงมันจะตลกตลกกันนิดนึงคืออาจจะแบบว่า
ใช่ค่ะ
ทะเลาะกันแต่ว่าล้มล้มใส่กันแล้วอุ้มอะไรเงี้ยมันก็แบบมีนิดนึง spark กันอะไรเงี้ยเออก็ตามสูตรละครไทยอะเนาะเออ
อันนี้มีได้เริ่มถ่ายทำไปบ้างยัง
ถ่ายทำไปบ้างแล้ววันนี้คือวันบวงสรวงแล้วก็เปิดกล้องวันแรก
ก็ ใช่ค่ะ
วันวันแรกเลย
ครับ วันแรกเลย
วันนี้ก็จะมีคิวถ่ายไหม
วันนี้ไม่มีค่ะ
คิมไม่มีน้องคิมไม่มีผมก็ยังไม่มีครับวันนี้ก็จะเป็นพี่อเล็กซ์เป็นพี่ส้มอะไรนะครับที่ถ่ายกัน
อือหือพี่ส้มเนี่ย
ส้มส้มส้ม
พี่หมูเห็นปากกาเขาหลอกหรือเปล่า
อ่าพี่หมูพี่หมูอะไรอะไรเขาบอกเขาชื่อส้มพี่หมูพี่ใช่พี่หมูพี่หมูกา
พี่หมูพี่ปากกา
แล้วทำไมเขาบอกพี่ว่าเขาชื่อส้ม
อ่ะ
โทษทีครับผม
ฟังละครเรื่องนี้
ครับก็ต้องฝากไว้ด้วยครับสำหรับแรงปรารถนานะครับผมก็หวังว่าละครเรื่องนี้อาจจะเป็นละครดราม่าชนิดหนึ่งที่อาจจะถูกใจแฟนๆใครหลายคนด้วยก็ให้โอกาสผมกับน้องคิมเบอร์ลี่และก็ทีมงานทุกๆคนด้วยเราก็จะทำงานอย่างเต็มที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะอืมก็ฝากไว้ด้วยครับแรงปรารถนาครับผม
ฝากค่ะ
ขอบคุณครับ
ดีค่ะ เหนื่อยสิ มันก็ค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องคิมเบอร์ลี่กับแรงปรารถนานะคะ
ใช่ค่ะ
โหได้อ่านเรื่องย่อแล้วเข้มข้นเหมือนกัน
เข้มข้นมากเลยค่ะต้องเล่นเป็นสาวเปรี้ยวแรง
อ่า เรียกอีกแล้ว
เปรี้ยวอันนี้อันนี้คือแบบเอาแต่ใจตัวเอง
เออ ค่ะ
จะจะเป็นแนวแบบ ขี้วีนขี้เหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเอาใจตัวเองแล้วก็จะจะจิกใช้พระเอกอย่างเดียวคือแบบว่าคือจะแกล้งเขาจะกวนเขาตลอดเวลาอืม
อ่า ค่ะ เออ อ่า ค่ะต้องขุดความแบบปรีดปราดขึ้นมาเยอะไหมคะสำหรับคิมเบอร์ลี่
ก็มีไปเรียน acting ด้วยค่ะคู่กับพี่ณเดชน์ก็เพราะว่าเราเคยเล่นแต่เป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะแล้วก็มาเรื่องนี้ก็
ค่ะ อ่า
คู่กันก็เลยต้องไปเรียนสักหน่อยแล้วก็บทค่อนข้างที่จะแบบพลิกเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าคราวนี้พี่แจ๋วด้วยเป็นไงบ้างคะป้าแจ๋วป้าแจ๋วร่วมกับ
อืม ป้าแจ๋ว ใช่ค่ะก็
ค่ะได้คุยกันยังไงบ้างอืม
อืมป้าแจ๋วก็เขาก็จะเล่าเรื่อง background ให้เราฟังซะมากกว่าเพราะว่าวันนี้บวงสรวงอย่างเดียวแล้วเขาเขาเปิดกล้องแต่ว่ายังยังไม่ได้เข้าใช่ค่ะ
อ่า อ่า ยังไม่มีคิวอืมค่ะเป็นไงคะกับ
อือฮึ
Nadech ได้ลองซ้อมซ้อมกันแล้วเข้าคู่เข้าขากันไหมเอ่ย
ก็ ก็โอเคค่ะก็ก็ดีขึ้นค่ะพอได้ไปเรียน
ค่ะ
acting พอได้ทำ activity อะไรร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ เหมือนเหมือนมันต้องแบบมันมี background เยอะ
ค่ะ
สองคู่นี้คือจริงๆแล้วมันมีเส้นอะไรที่แบบคิดเหมือนกันแต่ว่า คือคือใจอะตรงกันแต่ว่าคิดออกแสดงออกเป็นคนละแบบ
ค่ะ แตกต่าง กันอืมค่ะอีกคนหนึ่งที่ขับเคี่ยวมิ้นท์
ใช่ค่ะ ใช่
ณัฐวราเป็นไงบ้างคะต้องแบบ
ก็
ช่วงจริงแรงเจอแรงอะไรอย่างงี้
อืมเขาเขาจะเป็นผู้หญิงเรียบร้อยก่อนตอนแรกเราก็จะไปวุ่นวายเขาอยากให้เขาเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราเองที่ร้ายจนทำให้เขาตอนหลังร้ายและเรากลับกลายเป็นว่าดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้อง
อ่าค่ะ สลับกันอืม
ใช่ต้องต้องฝากด้วยค่ะมีอะไรอีกสนุกแน่นอนค่ะ
ค่ะเป็นไงคะเจอเซตนี้มีน้องอเล็กซ์มีนักแสดงแบบมากมายเลยค่ะทีมนี้
ใช่ค่ะ ก็เคยเจอกับอเล็กซ์แล้วในเรื่องรักปาฏิหาริย์แต่ว่ายังไม่เคยเจอกับพวกพี่ๆแล้วก็มีพี่ๆรุ่นรุ่นใหญ่ๆคือนักแสดงคับจอมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เต็มที่เนาะ
เต็มที่ค่ะ
อืมค่ะกับคู่ขวัญ Nadech บางคนอาจจะมองว่า Nadech ติดกับญาญ่าคิมเบอร์ลี่ต้องเป็นอีกหมากหรืออะไรก็ตามแต่เรารู้สึกกันบ้างคะ
อืมก็จริงๆแล้วก็ก็อยากฝากละครกันละกันค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนให้โอกาสเรานี่ก็เป็นละครเรื่องแรกของเราเราก็จะจะทำทำกันบ้านแล้วก็จะจะพยายามเต็มที่ค่ะให้มันออกมาดีที่สุด
ค่ะ ค่ะจะยังไงจะสลับคู่ไงก็ต้องดูที่บทบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะแต่ทราบว่าน้องคิมเบอร์ลี่จริงไม่สบาย
อืม ค่ะตอนนี้ไม่สบาย
ป่วยเป็น
เป็นไข้หวัดเล็กน้อยค่ะไม่ได้เป็นอะไร
ค่ะมันเกี่ยวเนื่องกับอากาศร้อนไหมคะเวลาเราทำงานถ่ายละครเนี่ย
มาก ก็น่าน่าจะเกี่ยวด้วยค่ะเพราะว่าแบบ
ค่ะ
ร้อนมากแล้วก็ถ่ายละครกลางแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะอย่างปัญญาชนนี้มีฉากแบบกลางแจ้งอะไรอย่างนี้บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
เออ
ใช่เยอะมาก
เป็นไงบ้างคะน็อก
ก็ <clears throat> ก็มีแบบเพลียๆเพราะว่าจะต้องออก แสดงอะไรเยอะมากคือจะเป็นผู้หญิงที่แบบ
อันเลิฟนั่นนี่
เออโก๊ะเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ เป็นไงคะกับหมากฝั่งนู้นเออ
ใช่อันนั้นก็จะเป็นเรื่อง comedy ไปคือแบบว่าพลิกไปอีกอีกแนวหนึ่งเลยอะค่ะอืม
ค่ะก็ถ่าย comedy กับดราม่าเป็นไงบ้างคะในจังหวะไล่เลี่ยกัน ตีโจทย์ยังไงบ้างมากองนี้ต้องยิ้มมากองนี้ต้องแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ เออ ใช่ค่ะก็ ก็ต้องทำกันบ้านเยอะๆค่ะอือหือ
อืมก็ต้องเต็มที่ด้วย
ใช่ค่ะ
อืมค่ะไม่สบายอย่างงี้ขออนุญาตถามนะพี่เจษดูแลยังไงบ้างไหมคะแบบเอาใจใส่
ก็ ก็ทุกคนนะคะไม่ว่าจะพี่เจนหรือใครก็ก็มีเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะมีหยูกยาส่งถึงกองไหมคะ
โอ้ยไม่มีค่ะ
ดูแลตัวเองอืมค่ะแต่ได้เท่าเท่าที่ทราบมาบอกพี่จ๋าผู้จัดเคยร่วมงานเราอาจจะมีข่าวดีในวันนี้น้องคิมพอทราบ
ได้ ใช่ค่ะก็ดีใจด้วยค่ะกับพี่สาวพี่จ๋าก็ถือว่าเป็นพี่สาวคนหนึ่งแท้ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ก็ยินดีด้วย
ค่ะจะได้มีส่วนร่วมไงบ้างคะไหมคะเพื่อนเจ้าสาวเลย
มีค่ะต้องต้องไปอ่ะ
ปลุกปั้นอะไรกันมาเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะเกี่ยวกับเป็นเพราะว่า เป็นพี่สาวของพี่เจษด้วยไหมคะ
ก็
นิดนึง
<laughs> ก็ก็รู้จักกับพี่จ๋าก่อนอยู่แล้วด้วยแล้วก็แล้วก็เออ <laughs> ค่ะอือฮึ
อืม ต้องอย่างนี้นิดนึงเออ ค่ะก็อาจจะไปช่วยงานนิดนึง
ก็ก็จะจะช่วยเท่าที่ทำได้อะค่ะ
ที่หนูว่างเนาะค่ะ
เท่าที่จะช่วยได้ <laughs> จริงอะ
อ่าจะได้ร่วมงานกับพี่จ๋าอีกไหมคะแม่แม่บอกพี่จ๋าจะมีละครล็อตใหม่เหมือนกันอืม
เหรอคะก็ก็จริงๆแล้วก็อยากเหมือนกันนะคะแต่ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เขาอะค่ะ
ค่ะ ค่ะปิดท้ายช่วงนี้จะมีน้องมารีบางคนคิมเบอร์รี่มารีอะไรเงี้ยมันแบบ
อือหือ
character ใกล้ๆกันแทนกันอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อหนูว่าไม่มีใครที่ character เหมือนกันหรอกค่ะมันก็จะมีอะไรที่แบบแตกต่างกันออกไปถึงแบบอาจจะหน้าตาคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ยแต่
ลีลี
เออแต่
เบอร์รี่เออ
เออ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วหนูว่า character มันไม่มันไม่เหมือนกันไม่ได้หรอกค่ะอือหือ
ค่ะ กระจายงานกันดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะท้ายสุดฝากละครเรื่องนี้เลยค่ะแรงปรารถนา
ค่ะก็ฝากละครเรื่องแรงปรารถนาด้วยนะคะก็เป็นละครที่ครบเครื่องค่ะแล้วก็นักแสดงคับคับจอมากค่ะก็ฝากด้วยนะคะเป็นละครของพี่ดาไทยรัฐแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่หนูเข้ากับพี่ณเดชน์
นะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ณเดชน์กับแรงปรารถนานะคะเป็นไงบ้างคะโอ้ได้อ่านเรื่องย่อแล้วโอ้โหขับเคี่ยวกันนะดู
ครับผม โอ้เรื่องนี้ก็ทะเลาะกันนางเอกเกือบทั้งเรื่องเลยครับพี่
ค่ะโดนจิกใช้ต่างหาก
ใช่ครับก็คือแบบเขาใช้ความความเป็นเป็นเหมือนกับว่าเป็นลูกแท้ๆของคุณอาของคุณอาเราอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
มาแบบว่าข่มเหงเราด้วยแล้วก็ไม่รู้เขาคิดอะไรของเขาถึงได้ทำแบบนี้กับเราอืม
ค่ะ แล้วก็มีมินท์ณัฐวราซึ่งเป็นแฟนเก่าเราด้วยอ่า
ใช่ ใช่พี่มินก็จะเป็นเล่นเล่นเป็นแฟนผมเรื่องนี้แล้วก็
ค่ะ
จนเนี่ยอ่าสุอาภาเนี่ยหรือว่าน้องคิมเบอร์รี่เนี่ยทำให้เราต้องเลิกกัน
อ่า
ใช่อืมร้ายมาก
ค่ะได้คุยกับ <laughs> ได้คุยกับผู้กำกับคู่บุญยังไงบ้างคะป้าแจ๋วเออตีโจทย์กันยังไงบ้างเพราะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างเข้มข้นนะดู
มาแจ๋วมาแจ๋ว อันนี้ยังไม่ได้คุยกับป้าแจ๋วแบบว่าเป็นเป็นเป็นการส่วนตัวยังไม่ได้คุยอะไรกันมากแต่ว่าเพราะว่าวันนี้ผมยังไม่ได้เปิดกล้องอ่าวันวันนี้ไม่มีคิวถ่ายใช่แต่วันนี้เปิดกล้องวันแรกก็เดี๋ยวมีเวลาเมื่อไหร่น่าน่าจะก่อนได้ถ่ายจริงนะป้าแจ๋วน่าจะมาคุยกันจะได้เข้าใจ
ค่ะ อ่ายังไม่มีคิวค่ะอืม อ่า
character ด้วยเพราะว่า
ค่ะ
เรื่องนี้มันมันค่อนข้างจะยากเหมือนกันพี่เพราะว่ามันมันมันทะเลาะกันแต่ว่ามันทะเลาะด้วยอะไรเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมยาก อืมค่ะเป็นคู่บุญเลยนะคะป้าแจ๋วเนี่ย
ขอบคุณฮะเจอกันมาไว้ตั้งแต่นู้นเอ่อดวงใจขั้นนี้แล้ว
ค่ะกี่เรื่องแล้วคะป้าแจ๋ว อ่า
ใช่
ค่ะดีใจไหมคะได้ร่วมงานกัน
ดีใจครับได้เจอป้าแจ๋วแล้วป้าแจ๋วน่ารักมากครับผม
อืมค่ะแต่เรื่องคู่อ่าคู่คิมเบอร์รี่บางคนจะมีแฟนคลับส่วนหนึ่งญาญ่า Nadech อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมผมว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรมากนะฮะจริงๆบางทีเขาอาจจะเชียร์เอ่อผมกับน้องคิมด้วยซ้ำให้กำลังใจกันด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอืม
ค่ะ อืมค่ะแล้วลองซ้อมกันแล้วเป็นไงคะเข้าคู่เข้าขา
ดีครับดีครับก็ปรับปรับความเข้าใจไปเรื่อยครับเพราะว่าเปลี่ยนไปเรียน
ค่ะ
acting กับครูเงาะเหมือนกันก็ไปเรียนกับน้องคิมเบอร์รี่กับเอ่อด้วยกันสองคน
อืม
ก็พยายามหาอะไรที่มันเข้าใจเรียกว่า เข้าใจกันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยฮะพยายามเล่นกันให้สนิทกันมากขึ้นเวลาต่อบทอะไรจะได้แบบว่า pure ๆจะได้ไม่เกร็งกันแบบว่ามายืนแข็งทื่ออะไรเงี้ยเออ
อืม ค่ะกับมิ้นท์ล่ะคะกับมิ้นท์
พี่มิ้นโอสบายครับเออไม่นั่นสบายฮะ
อ่า เออ
ผมก็แบบว่าเจอกันทีทุกทีก็แบบว่า happy กันตลอดใช่
เออค่ะแต่เป็นเหมือนนางร้ายคู่ขวัญเหมือนกันนะคะ
ใช่ก็แบบว่ารู้จักกับพี่มิ้นมานานมากแล้วดีใจครับได้เจอกันอีกเรื่องแล้วเพราะว่า
ค่ะ
หลังจากที่เล่นเกมร้ายเกมรักไป
อืมขออนุญาตหมากยังครับ
โอ้ไม่ต้อง
แซวแซวแซว ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกค่ะอ่ะธรณีเห็นบอกว่าอาจจะ
<laughs> ครับผม
on air แล้วเร็วๆนี้
ใช่ครับยี่สิบห้าพฤษภาคมนี้ครับยี่สิบห้าน่าจะได้
ค่ะ จ้ะ
on air
ค่ะก็เป็นไงคะ
มามามาเนี่ยครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ภายในสิ้นสิ้นเดือนเนี่ยครับ
เออ ค่ะเป็นไงบ้างคะหลายแฟนแฟนรอคอยอ๋อญาญ่า Nadech
ก็ ให้กำลังใจด้วยกันหวังว่าละครเรื่องนี้จะเป็นละครน้ำดีอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ จ้ะ
นะที่แบบว่าทุกคนจะชื่นชอบนี่ขนาดฉากที่แบบว่า
ค่ะ
โมโหกันหรือว่าฉากที่แบบว่าเครียดกันมากแต่ว่ายังมีตัวตลกที่มาสร้างเสียงฮาให้ภายในฉากที่แบบเครียดๆกันมากนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะความเจ้มจนมันอยู่ตรงไหนบ้างคะขายของหน่อย
เออมันมันอยู่มันอยู่ตรงทุกที่เลยครับผมนะฮะมันอยู่ตรงทุกที่ตั้งแต่เปิดเรื่องมาจนถึงแบบว่าจบท้ายเรื่องเลย
อ่า อืม
มันมีหลายรสชาติมากตั้งแต่แบบว่า
ค่ะ
เอ่ออิจฉากันแข่งแย่งกันทะเลาะกันรักกัน
ค่ะ
happy กันมีอะไรตลกตลกมากมายสนุกมาก
ค่ะว่ากันว่าจะมาช่วงเอ่อทวงเรตติ้งเอ่อช่วงจริงเราคาดหวังไงบ้างไหมคะ
อื ม เออไม่ได้คาดหวังตรงนั้นครับแค่แบบว่าเราเราในฐานะนักแสดงผมคิดว่าผมแสดงให้ดีก่อนดีกว่า
อ่า
ยังไม่ได้ไปหวังถึงว่าเออจะมีคนดูมากน้อยขนาดไหนแต่ถ้าเราแบบทำงานเต็มที่แสดงให้ดีผมคิดว่าคนดูก็อาจจะชื่นชอบแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เราเป็นฮะ
อืม ค่ะ อืมค่ะแล้วตามมาติดต้องพักโปรโมทไหมคะต้องมีแน่นอนเนาะ Yaya Nadech
คงจะมีข่าวตามมาเรื่อยๆนะครับผม
เออค่ะแต่ก็ว่าตามเรื่องราวในเรื่องนะคะอืมค่ะฝากแฟนๆติดตามหน่อยค่ะ
ครับ ครับผม ก็ฝากด้วยครับธรณีนี่นี่ใครครองนะรวมถึงแรงปรารถนาด้วยก็เปิดกล้องแล้วยังไงก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยทั้งสองเรื่องเลยครับผม
ทั้งสองเรื่องเลย ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมครับพี่ผมครับผม
รอ รอค่ะค่ะ รอค่ะค่ะ